ผมนั้นก็พูดมาตลอดนะครับว่าถ้าเราอยากจะเก่งภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับ เราจะต้องเรียนภาษาอังกฤษแบบ VIPs นั่นก็คือเรียนภาษาอังกฤษให้เรานั้นเป็น VIP คือ very important person แหละครับ ที่จริงแล้วก็ไม่ใช่นะครับ แต่แน่นอนถ้าคุณเก่งภาษาอังกฤษคุณก็จะกลายเป็น VIP ในสังคมอย่างแน่นอนนะฮะ แต่ VIP ตรงนี้ก็ย่อมาจากอะไรครับ ตลอดมาเนี่ยนะครับในรายการคลิกของเรา 30 กว่าตอนแล้วเนี่ยนะครับ เราก็สอนแบบ VIPs มาตลอดครับ V ก็คือ vocabulary ศัพท์เพียบ I ก็คืออะไรครับ idioms มีสำนวนเนี่ยนะครับ P ก็คือ pronunciation โอ้แตะเรื่องนี้ประจำเนี่ยนะฮะ ผมก็จะออกเสียงให้คุณผู้ชม แล้วคุณก็พูดตามผม และ S ก็คืออะไรครับ sentences ครับ รูปประโยคสำเร็จรูปนั่นเองนะฮะ ซึ่งทุกๆเทปเนี่ยนะครับ ก็ผมก็จะสอดแทรกประโยคหรือบางเทป เราก็จะเน้นเจาะจงในการสร้างประโยคเลยทีเดียว โดยเฉพาะเทปแรกๆ ถ้าจำกันได้นะครับ พบกับรายการคลิก รายการที่จะทำให้คุณคลิกกับวิชาที่เคยงงที่ Mahidol Channel